เพิ่
1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหานะครับ
นให้ค่าผาติกรรม แผ่นดิน 200,000แต่ก่อน
นวกะภิกษุจำนวน33รูปนะครับ
พระอาจารย์หลวงตาว่า
พร้อมด้วยพระพี่เลี้ยงนะครับเดินทาง
ไม่แล้วนะไม่แล้วเสร็จว่าแม่นมัดเอาเงินนี่
มากราบนมัสการพระธาตุพนมนะครับแล้วก็เดินทางมาถึง
ทำอย่างไรขอทรถึงจะออกนอกเขตวัด เพราะวัดมันเกิดก่อนทางหลวง
วั ดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
หลวงตาศึกษามาเรื่องกฎหมาย
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของ
ต่างๆเนี่ย ว่าบาปเลยทางหลวง
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนากิจจาธรนะครับ
แรกๆโอ้ยบอกครูว่าสัน
เด้อ
ไม่ได้หรอกจังสันจะสี่จังสินะ
นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะลงฟังพระปฏิโมกข์นะครับที่
ก่อนอาตมาจะมานี่ศึกษามาพอเข้าใจบ้าง
อุโบสถนี้นะครับและก็ฉันภัตตาหารเพลนะครับก็จะได้ไป
เรื่องดินวัด หลวงตาเลยบอกนะครับยกตัวอย่างว่าบาป
กราบนมัสการพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับและก็หลวงปู่ฟั่น อาจารย์โลนะครับต่อนะครับค่อยเดินทางกลับวัดบ้านเกาบอเด้อ
ปฏิวัติพระพอเข้าใจเอียงปฏิวัติจังสินะ แรกๆครูหันครูนี่ว่าจังสันจัง
1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ
เนาะ ให้นั่งเนตอยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกก็จะแม่เทียนซะ
อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ จังหวัดนครพนมนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับญาติโยมญาติธรรมทุกฝ่ายนะครับ
อ้าวมื้อนี้เฮ็ดบุญพิเศษเด้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับแม่ขาวแม่ชีผู้ถือวัดนะครับ
อ
เนื่องจากรถน้อยนะครับก็เลยได้มาเฉพาะนวกะภิกษุ33รูปนะครับแล้วก็พระพี่เลี้ยงและก็พระเดชพระคุณหลวงตานะครับส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยม ได้แต่ส่งใจมานะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับไปฝากเด้อ
อ้าวอันไม่ออกทั้งพุ่นกันสิมีเทียนจุดกับจุดได้เด้
นะครับตอนนี้กำลังลำเลียงภัตตาหารมาถวายนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ
อ ทั้งพุ่น จุด
เด้อ <laughs> แต่ว่าจะถ่ายภาพให้ครบบริบูรณ์ในเรื่องยากเหลือเกินนะครับ
บูชาพระรัตนตรัย จุดบูชาบุรพาจารย์ก็ได้เด้อ
เป็นบ้านพิเศษนะครับ บ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อบวชอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าไปเจริญก้าวหน้าอยู่ที่อำนาจเจริญนี่นะครับญาติโยมนะครับมา ทำบุญวันพิเศษนะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะให้ญาติโยมนะครับสวดสารพันนะครับ พระคุณของแม่นะครับแล้วก็ <laughs> ค่อยฟังเอานะครับ เด้อนะครับญาติโยมได้แจกันดอกไม้นะครับสวยๆนะครับต่างคนก็ต่างจัดดอกไม้ที่สวยที่สุดนะครับเนี่ย เด้อถ้าได้สามีก็ได้สามีหล่อๆงามๆเด้อ เหมือนกับคนที่บ้านนั่นแหละ โอ้ย ใครดอกไม้งามก็ขอให้ สามีหล่อเหมือนกับดอกไม้งามเหมือนดอกไม้เด้อ โยมผู้ชายก็ขอให้ภรรยาสวยเหมือนกับดอกไม้ นะครับ โอ้ยเหมือนนางอมิตตานะครับถวายดอกไม้แก่นะครับดอกไม้เฒ่าก็เลยสามีก็เลยอายุมากนะครับ เปิดประเด็นผิดแล้วนะครับวันนี้นะครับนี่
ประเพณีพ่อเนาะ
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
เตรียมเด้อผู้ เบิ่ง
ญาติโยมชาวบ้านหาดแพงนะครับคุ้มวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับนำดอกไม้เข้ามาถวายนะครับ
เบิ่งธรรมเนียมประเพณีหาดแพง บุญคักอีหลีเด้หม่อมใหม่เด้อหลวงพ่อใหม่
เป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะครับนี่นะครับนี่ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบอนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ
อันนี้คือธรรมเนียมประเพณี
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับมีถิ่นฐาน
บูชาโลดเรา
บ้านเกิดอยู่ตรงนี้นะครับบวชอยู่ตรงนี้แต่ว่าไปเจริญก้าวหน้าที่ อำนาจเจริญนู่นนะครับวัดบ้านเก่าบอนะครับ
จักเอามาจะใส่ผู้ใดดอกไม้หลายกระดอกเนาะ
นี่นะครับญาติโยมนะครับเตรียมดอกไม้สวยๆนะครับของแต่ละคนแต่ละคนนะครับ มาถวายบูชาพระรัตนตรัยนะครับบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์นะครับ บ้านหาดแพงนะครับเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นพระนอนนะครับ
เออโอ้ หลวงพ่อดาบ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เอามาทั้งพี่น้ำแน่ พี่หลวงพ่อ
หนูน้อยก็ได้ดอกไม้มาเหมือนกันนะครับเนี่ย
อัน ร่องผู้กำกับคนนี้บ่แม่นธรรมดาแน่นี่
เด้อ
หลวงพ่อเกษา
นะครับญาติโยมได้แก่กันคนละแก่กันนะครับ สองแก่กันบ้างนะครับ เด้อจัดดอกไม้สวยๆดอกไม้นครพนมนะครับไม่เหมือนดอกไม้อำนาจเจริญเด้อนะครับ <laughs> ดอกไม้อำนาจเจริญก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ
วันนี้พิเศษทั่วโลกกำลังดูเด้
นี่นะครับดอกบัวใหญ่ๆนะครับ
อ
โอ้สวยเลยนะครับเนี่ย ดอกบัวนครพนมนะครับ
เพิ่นกำลังสาธุนำ
เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมคุ้มบ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มีหลายวัยด้วยกันนะครับ เด้อเป็นหมู่บ้านพิเศษนะครับมาเมื่อไหร่ก็ประทับใจเมื่อนั้นนะครับ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายะ ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายะ ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณันทายะ ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา
เสียงดังๆเด้อผู้อยู่ท้ายเด้อ
ญาติโยมทั้งหลายผู้ร่วม
ไกลแค่ไหนก็มาถ่ายภาพเอาเด้อ
สงบสงาม
สาธุอนุโมทนาขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเด
ทุกไป จากนี้ไป้
อ
สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันพิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามและก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
สาธุอามะภันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ลูกศิษย์ลูกหานะครับกราบลาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ
พระครูครับ นิมนต์ อันนี้ศิษย์ผู้ใหญ่ บ่อชะแนง แต่ก็ศิษย์วัดเก่า วัดบ่อชะแนงวัดเก่า เพิ่นเป็นผู้ซอยเจ้าอาวาสเด้เนาะ ช่วงนั้นเนาะ เอาจะน้อยหันไปพุ้น เอากราบเจ้าอาวาสเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อล่ะเด้อ ผู้พรรษาน้อยนะ เตรียมกราบ เอาบุญนะ โอ้ ใจแม่นเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหานะครับ กับครูบาอาจารย์ก็จะเดินทาง
นี่
กราบนมัสการนะครับ หลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ
จักหน่อย เปิดไฟนะแม่เรา
แล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับ
อยู่นี่ก็แห่ง
พิพิธภัณฑ์นะครับ
มันมีพระงาช้างเปิดเนี่ย เอานิมนต์ขึ้นมาทางเทิงพี้ละมา
ถ่ายภาพ
ยับเข้ามา ยับ นิมนต์อาจารย์พระครูขึ้นเทิง
พระเดชพระคุณหลวงตาจัดเมตตาถ่ายภาพร่วมกันเป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายนะครับ ไปคนละที่ละทางกันนะครับ ก็ถ่ายภาพรวมกันไว้นะครับ คงจะไม่มีโอกาสง่ายๆ นะครับเนี่ย เด้อนะครับ นะครับ
นิมนต์ นิมนต์
จองที่ให้รูปนี้ด้วยนะครับ นี่รูปนี้นะครับเนี่ย
คือบ่เปิดทางนั้นสั่ง
นะครับ ค่อนข้างจะจัดยากนิดนึงนะครับ พร้อมหรือยัง
เอา ยับมาหลวงพ่อ พี่ นิมนต์ยับมาพี่มา เอาเพิ่นสายหาเอาโลด
เอา ยังบ่ได้เบิดคักเลยครับ มาเข้าซื่อนี่อีกก็ได้เด้อนี่เด้อ